สดีค่ะ อุ้ย คือแกะไปแล้วอ่ะ คือลุ้น ลุ้น อะไรนะ อูก็ มันคืออะไรอ่ะแม่ฉันให้มา แม่ฉันสั่งมาค่ะ แม่ฉันสั่งมา โอ้โห เต็มขนาดนี้แม่เราเป็นคนใจดีนะคะ ซื้ออะไรมาให้หมด ให้หมดเลยนะ อยากซื้ออะไรแม่ก็ให้ ให้หมดแบบไม่สนลูกใครเหมือนเป็นคนรวยนะคะตามแบบนี้แล้วก็ พูดเร็วเกินไปจริงทุกคนไม่ได้ยินใช่ปะ คือห่อดีมากเลยอะ ตัดก็ง่ายง่ายไง ตัดง่ายกว่าเดิม นี่ค่ะ แล้วก็มีนี่ โอ้ได้อยู่ อันนี้ ติดมา โอ้นี่นี่ โต๊ะ ขึ้นมา โหแกะไม่ค่อยออก เดี๋ยวมาแกะข้างหลังดีกว่าจะได้ หนูเองเดี๋ยว แป๊บนึง โอเคไม่มีอะไรแม่แม่ไม่ได้ดุนะแม่บอกว่าถ่ายตาถ่ายตา แกะไม่ค่อยออกนะคะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ได้แกะสกอตเทปตรงนี้ ก็เลยแกะไม่ออก ตรงนี้ ด้วยไม่ได้แกะ วันนี้ก็จะเป็นวันดีของเราที่แม่เอามาให้เรา แกะได้แล้ว อืม ฉันก็เหงื่อไหล ลืมเปิดพัดลม ก็เลยร้อนจะเสร็จอยู่แล้วก็มาเพิ่งมาเปิดตอนนี้ นี่คือเชือกเชือก ทำมาเพื่ออะไร ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทำมาเพื่ออะไร อุ๊บ รอดสักที มันรอด รอดได้ยัง รอดได้ยังรอดได้ยัง เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พี่กันเพราะว่าพี่เราบอกว่าเฮ้ยพี่ส่งวันนี้เหรอ ใช่ไหม พี่เราดีใจกว่าเราอีกเราเป็นคนให้แม่ซื้อให้แม่ซื้อให้นะคะพี่เราดีใจกว่า เราอีกนะ ไม่รู้ว่าทำไมพี่เราดีใจกว่าเรา ไปเอาขยะที่หล่นมาเก็บ เดี๋ยวเราจะไปบอกแม่กันเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์พี่เรากันนะบ๊ายบาย ขอจบกันหน่อย